สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยต่อเรื่องของ Data Type นะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ Uninteger นะครับ ก็คือเป็น Data Type ที่ไม่คิดเครื่องหมายนะครับ คราวที่แล้วเราคุยเรื่องของ Integer ไปนะครับ Integer คือตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นแบบคิดเครื่องหมายนะครับ มีเครื่องหมายนะครับ ก็คือถ้า Integer เนี่ยค่ามันจะมีตั้งแต่นะครับ เราเข้าไปดู ค่ามันจะมีตั้งแต่ลบสามสองเจ็ดหกแปดถึงสามสองเจ็ดหกเจ็ดนะครับ นะครับก็คือผมใช้เป็นแบบดูแบบ integer นะครับสามสองลบสามสองเจ็ดหกแปดถึงสามสองเจ็ดหกเจ็ดนะครับ ส่วนถ้าเป็น uninteger นะครับ ผมจะดูตัวนี้นะครับไม่คือไม่คิดเครื่องหมายนะครับ decimal แบบไม่คิดเครื่องหมายนะครับ สังเกตตรงนี้มันจะมีบวกลบอยู่ก็คือคิดเครื่องหมาย ส่วนตัวนี้ไม่คิดเครื่องหมายนะครับ อ่าคราวนี้ไม่คิดเครื่องหมายก็คือ ผมเอาสามสองเจ็ดหกหกบวกกับสามสองเจ็ดหกหกนะครับ มันก็จะได้หกห้าสามสองนะครับ แต่ถ้าคิดเครื่องหมายเนี่ยมันจะไม่เกินค่ามันจะไม่เกิน เจ็ดแต่สามสองเจ็ดหกเจ็ดนะครับ ก็คือสามสองเจ็ดหกหกบวกสามสองเจ็ดหกหกเนี่ยค่ามันก็จะวนไปติดลบนะครับตัวนี้นะครับเป็นติดลบสี่นะครับตัวนี้ ครับอ่าแล้วผมจะมาให้ดูฝั่ง SCADA นะครับ ฝั่ง SCADA เนี่ยตัวนี้ integer ตัวนี้นะครับสิบหกบิตนะครับตัวนี้ data type ผมกำหนดเป็น integer สิบหกบิตนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น integer สิบหกบิต ส่วนฝั่งนี้ Data Type ผมกำหนดเป็น uninteger สิบหกบิตนะครับ อันนี้ก็ uninteger สิบหกบิต อ่าผมจะทำให้ดูเป็น อ่าตัวที่เป็น integer ก่อนนะครับ คือตัวนี้คิดเครื่องหมายนะครับ integer เนี่ยถ้า integer ก็คือสามสองเจ็ดหกหกนะครับสามสองเจ็ดหกหกบวกกับสามสองเจ็ดหกหกมันก็จะโชว์เป็นลบสี่นะครับ แต่ถ้าเรามองเป็น integer นะครับ uninteger คือสามสองเจ็ดหกหกนะครับ บวกกับสามสองเจ็ดหกหกบวกสามสองเจ็ดหกหกมันจะได้หกห้าห้าสามสองครับ ถ้าเราดูเป็น uninteger นะครับก่อนจะคลิปนี้ นี่ครับ ดูเป็น uninteger นะครับ ดูเป็น เนี่ยนะครับ uninteger ก็จะได้เป็น เป็นสามสอง สามสองเจ็ดหกหกนะครับ บวกกับสามสองเจ็ดหกหกก็จะได้หกห้าห้าสามสองนะครับตัวนี้นะครับนะครับก็จะโชว์นะครับ สองอันนี้ต่างกันตรงไหนต่างกันแค่ว่าค่าที่โชว์นะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น uninteger เนี่ยมันจะโชว์ได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงหกห้าสามห้านะครับ ส่วน integer เนี่ยมันจะโชว์ได้ตั้งแต่ลบสามสองเจ็ดหกแปดถึงสามสองเจ็ดหกหกเอ้ยสามสองเจ็ดหกเจ็ดนะครับตัวนี้ ก็ สมมติว่าเราจะเอาไปนับชิ้นงานนะครับ เอาไปนับชิ้นงานนะครับ สมมติว่าชิ้นงานเราถ้าเรากำหนด data type นะครับเป็น สมมติเรากำหนด data type เป็น integer นะครับ แต่ชิ้นงานเรามีเป็นมากกว่าสามสองเจ็ดหกเจ็ดนะครับ มันจะนับไม่ถึงนะครับ นับไม่ได้นะครับผมจะทำให้ดูนะครับ สมมติว่าตัวนี้ผมเป็น สามสองเจ็ด หก ศูนย์นะครับ ลองดูที่นี่นะครับ ถ้า Data Type เราเป็นนะครับ เนี่ยพอเป็นสามสองนะครับ Data Type พอเราเป็นสามสองเป็นมากกว่าสามสองเจ็ดหกเจ็ดเนี่ยค่ามันจะติดลบนะครับมันก็จะวนไปฝั่งลบนะครับ เนี่ยครับ ค่าก็จะวนไปฝั่งลบ แต่ถ้าเรา นับนะครับเป็นแบบ Data Type เป็น integer นะครับ integer นะครับ ครับค่ามันก็จะ ถูกต้องนะครับเพราะว่าค่ามันโชว์ตั้งแต่ ศูนย์ถึงหกห้าสามห้าครับตัวนี้ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ เรานับเกินหกห้าสามห้าค่ามันก็จะเป็นศูนย์นะครับกลับมาเป็นศูนย์ใหม่นะครับ ลองใส่นะครับค่ามันหกห้าห้า หกห้าห้าสามห้านะครับ เอาหกห้าสามศูนย์แล้วกัน อ่าดูนะครับ หกห้าสามศูนย์พอถึงพอเกินสามห้ามันจะกลับมาเป็นศูนย์ครับ เนี่ยครับ ไอ้ตัวนี้อ่าจะเอาไปใช้กับโปรเจกต์ยังไงอย่างเช่น เรามีโปรเจกต์นับชิ้นงานนะครับนับชิ้นงานตาม conveyor นะ ถ้าชิ้นงานเราวันหนึ่งเรานับได้มากกว่าหกห้าสามห้าเนี่ยเราจะใช้ Data Type ที่เป็นเป็น integer ไม่ได้ นะครับหรือ Data Type ที่เป็น uninteger ไม่ได้นะครับเพราะว่าจำนวนชิ้นงานที่นับมากกว่า Data Type ที่มันสามารถแสดงได้นะครับ ไอ้ถ้ามากกว่านี้เราอาจจะต้องใช้เป็น Double Integer หรือเป็น Uninteger นะครับซึ่ง Double Uninteger นะครับก็คือมันจะเป็นสามสิบสองบิตนะครับ มันถึงจะนับได้นะครับ คลิปต่อไปเราจะมาเรียนเรื่อง Data Type ที่เป็น บี ซี ดี นะครับ บี ซี ดี สิบหก บิต แล้วก็ บี ซี ดี สามไอ้ Un Un บี ซี ดี นะครับ สิบหก บิตครับ สำหรับคลิปนี้ เท่านี้นะครับสวัสดีครับ